สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆไม่ทราบว่าคุณทักษิณตอนนี้ เอ่อ นอนหรือยังอะฮะ เพราะว่าที่เรือนจำส่วนใหญ่เขานอนประมาณบ่ายสามหรือบ่ายสี่โมงนะครับ วันนี้คุยกับคุณไทกร โพธิ์สุวรรณนะครับ สวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ตอนนี้ที่เราออกอากาศก็น่าจะประมาณสักเกือบเกือบสามทุ่มอะฮะ เอ๊ะ คุณทักษิณคืนนี้เขาจะนอนหลับไหมฮะ
อืมก็คงจะใช้ คุณหมอคงให้กินยา เขาเรียกว่ายาแก้แพ้ ให้ง่วง เพราะว่า ตอน ช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นเนี่ย
ครับ
เขาย้ายตัว คุณทักษิณชินวัตร จาก เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
ไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
<laughs> ป่วยแล้วเหรอ
ครับโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่ติดกับ เรือนจำคลองเปรม ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การรักษาความปลอดภัย มากกว่าเพราะว่าในเรือนจำพิเศษกรุงเทพคนมันแน่น
อืม
ผมคาดหมายว่า คุณทักษิณน่าจะเข้าไปอยู่บริเวณแค่แดนแรกรับก็คือแดนเจ็ดทำประวัติประวัติอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
อือหือ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะนะตาม ระเบียบของเรือนจำเสร็จก็เปลี่ยนเสื้อ ใส่เสื้อสีฟ้านะครับกางเกง สีน้ำเงินแล้วก็ กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็นั่งรถตู้ออกมาตอนประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที เพื่อจะไป เขาบอกว่าไปเรือนจำคลองเปรมแต่จริงๆนั้นไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทำไมไปเรือนจำคลองเปรมไม่ได้เรือนจำคลองเปรมเขาจะรับนักโทษที่มี คดี ให้ถูกจำคุกตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป นะฮะถึงจะไปอยู่เรือนจำคลองเปรมของคุณทักษิณหนึ่งปีใช่ไหมครับก็ออกจากเรือนจำพิเศษมาก็มาอยู่ที่
ครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์ วันนี้ก็อาจจะถ้าไม่ถ้าไม่กินยาก็หลับยากนะครับ
ครับ เดี๋ยวก่อน ยาแก้แพ้นี้ ยาแก้แพ้ปกติหรือยาแก้แพ้อนุทินคะ
<laughs> น่าจะเป็นยาแก้แพ้ปกตินะครับคุณหมอเขาคงจะให้ยาคลายเครียดแล้วก็จะได้หลับได้เพราะว่าแปลกที่ไง ก็
เออ
อาจจะ อาจจะนอนไม่สบายแต่ว่า ก็ธรรมดาเมื่อไปถือว่าดีมากๆแล้วนะครับไปยังไม่ได้เข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเลย แค่ไปแดนแรกรับยังไม่ได้เข้าไปแดนหนึ่งแดนสอง สามสี่นะ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเข้าจากแดนแดนเจ็ดเนี่ยพอเข้าประตูไปมันจะเป็นแดนเจ็ดก็เรียกว่าแดนพยาบาล แดนพยาบาลก็จะต้องเลยจากแดนพยาบาลไปก็จะไปเข้าคุกอีกนะเออเป็นเขาเรียกว่าเป็นแดนหนึ่งแดนสองแดนสามไปจนถึงแดนแปดแต่ว่าแดนเจ็ดเข้ามาอยู่ข้างหน้าเป็นแดนแรกรับแดนพยาบาล
ครับ คือต้องบอกผู้ชมก่อนนะคะ คืออย่าหาว่าผมแบบว่าจงเกลียดจงชังคุณทักษิณนะคะ ในฐานะที่เคยสัมภาษณ์นักโทษมาหลายคนอยู่อะคะ เวลาเขาถ่ายรูปเนี่ย เวลาจะเข้าเรือนจำเนี่ย เขาต้องมีแหกก้นด้วยไม่ใช่เหรอคะ เพื่อจะดูว่าแอบซ่อนยาอะไรหรือเปล่า คุณทักษิณจะโดนกับเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ผมว่าเขาคงไม่ทำแกหรอกเพราะว่าแกเป็นผู้ใหญ่แล้วแกแก่แล้วนะอายุก็เจ็ดสิบหกเขาก็ให้เกียรติในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ท่านเนี่ยไม่ได้เข้าไปในสู่สู่เขตของคุกนะ มันมีคุกมันมีสองชั้น
อ๋อยัง
ท่านเข้าไปชั้นแรกเขาเรียกว่าแดนเจ็ดเป็นแดนพยาบาล
อ้อ
ก็อยู่ในบริเวณในในกำแพงนั่นแหละมันเป็นกำแพงสองชั้นมันต้องเลยจากแดนเจ็ดเข้าไปอีกมันถึงจะไปเข้าสู่แดนที่เขาไปขัง นักโทษและผู้ต้องขังเนี่ยแดนหนึ่งแดนสองแดนสามแดนสี่ก็ไล่ไปไปถึงแดนหก พอถึงแดนหกก็ข้ามไปแดนแปดแดนสุดท้าย อยู่อยู่หัวท้าย
เอ๊ะ
คือคือ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะพี่ไทกร แสดงว่าแกยังไม่ได้เข้าไปแดนแรกรับเลยใช่ไหมครับ?
เข้าไปในแดนแรกรับครับแดนเจ็ด
อ้ออ้อ
พอพอเดินเข้าไปมันจะมันจะเจอแดนเจ็ดก่อนเขาเรียกว่าแดนเจ็ดเป็นแดนพยาบาลนะครับ
อ๋ออ๋อแดนแดนแรกรับ อือ ๆ ๆ ๆ อ้อ
บริเวณนั้นก็จะมีเรือนพยาบาล มีผู้คุมแล้วก็มีผู้ช่วยนักโทษคอยตรวจอยู่แต่ว่าก็ยังไม่เข้มงวดยังไม่ได้เข้าไปสู่ เขาเรียกว่าจำแนกแดนปกติเข้าไปเสร็จแล้วนี่ถ้า ปกติเขาจะไม่ให้นอนที่แดนพยาบาลนะเพราะว่าเป็นมีเรือนพยาบาลผู้ป่วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
อือฮึ
อยู่ เขาถ้าไม่ได้มีอภิสิทธิ์ชนนี่ คุณทักษิณเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ที่แดนหนึ่ง เป็นแดนแรกทุกคนไปก็ต้องไปทำประวัติที่แดนหนึ่ง
อืม อืม
แสดงว่าเขาอาจจะมาทำประวัติของ ทักษิณชินวัตรที่แดนเจ็ดเลยนี่คาดหมายเอานะครับมาทำประวัติที่แดนเจ็ดเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม ครับ
ก็เอาเจ้าหน้าที่เอาอะไรมาถ่ายรูปถ่ายรูปบริเวณนั้นมันมีมันมีที่ถ่ายรูปอยู่สองที่ก็คือถ่ายที่แดนเจ็ดกับถ่ายในแดนที่เป็น ที่ควบคุม นะครับ
ครับ
ผมคาดว่าเขาคงให้เกียรติท่านนะเพราะท่านเป็นอดีตนายกก็คงทำอะไรให้เรียบร้อยในแดนเจ็ด ในเจ็ดก็รอเวลาแล้วก็นำท่านขึ้นรถแล้วก็ไปที่ โรงพยาบาลน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาล จนกว่าท่านจะได้ออกจะออกด้วยวิธีการไหนไม่รู้จะออกด้วยการไป ติดคุกที่บ้านหรือจะออกเพราะว่า ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ทั่วไปนะซึ่งประมาณสักวันที่ห้าธันวาคมก็จะมี พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเป็นการทั่วไปปล่อยนักโทษทั้งหมดซึ่งซึ่งท่านก็เข้าเกณฑ์เพราะว่าท่านเหลือโทษต่ำปี ศาลให้ท่านติดคุกหนึ่งปีใช่ไหมครับวันนี้ท่านก็ต่ำปีแล้วถ้าท่านนอนหนึ่งคืนก็ต่ำปี
อืม
ครับ
ก็ถือว่าคุณทักษิณเป็นคนที่มีความเป็นคนโชคดีนะคะ อาจจะได้อภัยโทษอีก
ครับ
ทีนี้ เรื่องพรรคเพื่อไทยเขายังไงกันต่อคะ หลังจากที่ต้องถือว่าเป็นพรรค พรรคหัวขาดนะคะ หัวไม่อยู่แล้วอะคะ เขาจะเดินหน้ากันยังไงต่อไป
ตอนนี้คนที่มา มีอิทธิพล แล้วก็ชี้นำของชี้นำพรรคเพื่อไทยก็คงจะเป็น อดีตภรรยาของคุณทักษิณชินวัตรนะท่านคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ท่านก็คงจะต้องลงมาคุมเพราะอย่าลืมนะครับพรรคนี้เนี่ย ผู้ที่มีอิทธิพลมีอยู่แค่สองคน คนที่หนึ่งก็คือคุณทักษิณ คนที่สองก็คือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ อดีตภรรยาท่านนะวันนี้ไปใช้นามสกุลดามาพงศ์
อือฮึ
เมื่อก่อนจะเป็นดามาพงศ์ท่านก็ใช้ณป้อมเพชรนี่ก็เปลี่ยนมาเป็นดามาพงศ์ เนี่ยคือคนที่กุมแนวตอนนี้ส่วนคุณแพทองธารก็ คนในพรรคเขาเขาไม่เขาไม่เชื่อนะพูดง่ายๆคือและเขาก็มองว่าคุณแพทองธารนี่แหละเป็นคนทำให้พรรคเพื่อไทยล่มสลาย พ่อสร้างลูกทำลาย
อ๋อ ของจริง อา
ครับของจริงเลย
ทำลายใน Gen ที่สอง
อืมเอ่อ
ทีนี้คุณ
นาลีขี่ม้าขาวผู้ทำลายระบอบทักษิณคือแพทองธารชินวัตร
พี่ไตรกรถามนิดหนึ่งสิครับ คุณหญิงเขาจะออกหน้าเหรอครับ เพราะธรรมดาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณหญิงเขาจะหลบ ๆ ซ่อน ๆ หรือไม่ค่อยให้ ส สื่อเนี่ย เอ่อ เห็นกันเท่าไร หรือว่าอะไร ท ทำนองเนี้ยครับ
การชี้นำ ทางการเมืองนะครับ คุณหญิงพจมานท่านไม่ออกหน้าอยู่แล้วแต่ท่านก็บอก ผ่าน ภูมิธรรมเวชยชัย ภูมิธรรมก็ไปสั่งต่อบอกว่าคุณหญิงบอกคนในพรรคก็ทำตาม อย่างกรณีนี้ผมสงสัยนะอาจจะไม่ถูกก็ได้นะ เอ่อไอ้เรื่องการถอนเนี่ย คำร้อง ที่ส่งประธาน รัฐประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งต่อให้ถอดถอน คุณอนุทินชาญวีรกูลกับสสณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒินี่ออกจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จู่ๆก็พรรคเพื่อไทยก็ขอถอน คำร้องมาบอกว่าเอาไปแก้ไขปรับปรุง และมีชื่อซ้ำเพราะว่ามันจะมีชื่อชื่อซ้ำได้ยังไงก็มันเซ็นแค่หกสิบคน มันเซ็นตั้งแต่วันที่ห้าเออเนี่ยเหมือนกันเลย อืมแสดงว่าจะต้องมีอะไรบางอย่าง ที่สั่งการไปที่ พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็เลยไปถอนเรื่องไม่ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งบอกว่าจะส่ง ศาลรัฐธรรมนูญวันที่แปด คือเขายื่นวันที่ห้ากันยายนนะครับถอดถอนสสอนุทินกับถอดถอนสส ณัฐพงศ์
อื้อฮือเจ๊ง
ว่า ข้อตกลง
อืม
เอ็ม โอ เอ ขัดรัฐธรรมนูญ ยื่นวันที่ห้าตอนเย็น วันที่แปด อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทน บอกจะส่งศาลรัฐธรรมนูญ กลายเป็นว่า วันที่แปดมีคนของพรรคเพื่อไทยขอถอนเรื่องกลับคืนบอกว่าชื่อมันซ้ำกันและจะเอาไปปรับปรุงใหม่ <laughs> ซึ่งผมก็มองแล้วว่า น่าจะมีใครสั่งการให้ถอนเรื่องนี้
เดาว่าเป็นคุณหญิงเปล่าคะ?
ก็เราก็เดาได้ครับเพราะว่าคนที่มีอิทธิพลในพรรคเพื่อไทยมีอยู่สองคนเนี่ย
เออ
ทักษิณชินวัตร กับ คุณหญิง พจมาน วันที่แปดเนี่ย คุณทักษิณยังอยู่บนเครื่องบินอยู่ตอนเขาไปถอนนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณสั่งการไหมอันนี้ไม่ทราบ
อะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคุณหญิงจริง ก็แสดงว่าเป็นน้ำใจครั้งที่ สอง นะคะ หลังจากที่ส่งช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับคุณอนุทินแล้ว อันนี้ก็คือการถอนก็เป็น
คือผมผมมองวิธีการของคุณหญิงพจมานเนี่ยแตกต่างจากคุณทักษิณ
ก็
คุณทักษิณแกเป็นคนที่ทำงานการเมือง โดยยึดถือตนเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล คือตัวเองคือความถูกต้อง ส่วนคุณหญิงพจมานท่านทำงานการเมืองคือท่านต้องการที่จะเดินหน้าได้คอมโพมไมซ์ประนีประนอม มีทั้งได้มีทั้งเสีย ไม่หักด้ามพ้าด้วยเข่า พูดง่ายๆก็คือมีวุฒิภาวะมากกว่าอดีตสามี
อืม
<laughs> มีสมองมากกว่าอดีตสามี
อือฮึ
อดีตสามีเนี่ยคือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เหมือนกับ มุทะลุเอาหัวชนฝาอย่างเดียวไม่สนเลยว่าตรงไหนขอให้ได้ สั่งแล้วต้องได้อยากได้อะไรต้องได้ซึ่ง
อืม
ภรรยาอดีตภรรยาท่านไม่ได้เป็นแบบนี้ไงที่ที่พรรคไทยรักไทยเติบโตมาได้เนี่ย ส่วนใหญ่นะเป็นการ ทำงานหลังบ้านของ คุณหญิงพจมาน มันไม่ใช่ เติบโตได้เพราะคุณทักษิณนะคุณทักษิณแกเป็นแค่ตัวแสดงแต่คนที่คอยจะช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเนี่ยและทำให้เกิดการรวมตัวกันจนสำเร็จหรือแม้กระทั่ง แกนนำเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายให้ความเคารพ ให้ความเกรงใจคุณหญิงพจมานมากกว่าทักษิณชินวัตรเอาพูดอย่างนี้กันแล้วกันพวกแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ เออ ด ถ้าอย่างงั้นปุ๊บเนี่ย พรรคเพื่อไทยมาถึงจุดที่ล่มสลายเนี่ย แสดงว่าหลัง ๆ มานี้คุณหญิงไม่ได้ ปล่อยมือเหรอครับ?
ครับ เขา น่าจะปล่อยเพราะว่า คือ ท่านพิธีกรต้องเข้าใจนะคือผัวเมียคิดกันคนละอย่าง ถ้า สามีอดีตสามีสั่งอย่างหนึ่งนะแล้วก็ภรรยาสั่งอดีตภรรยาสั่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะขัดกันทะเลาะกันผมว่าอดีตภรรยาท่านก็คงไม่อยากจะไปทะเลาะกับสามีในเรื่องแบบนี้มันปวดหัวผัวเมียทะเลาะกันปวดหัวก็เลยเอ้าเธออยากจะทำอะไรเธอก็ว่าไปพอสุดท้ายแล้วเธอทำไม่ได้ฉันก็ต้องมาคอยแก้ให้
อืม อืม เพราะฉะนั้น ร ระหว่างนี้ที่เพื่อไทยเนี่ย ที่เป็นพรรคหัวขาดอยู่ตอนนี้คุณทักษิณไปเข้าคุกเนี่ย คุณพจมานก็มาดูแลแทนอยู่
ประคับประคองเขาเรียกว่าประคับประคอง จนกระทั่งคุณทักษิณออกมา แล้วคุณทักษิณนั่นแหละจะต้องมาทำหน้าที่จะฟื้นฟูความน่าเชื่อถือและศรัทธาของพรรคเพื่อไทยคืนมาอีกครั้งเพราะว่าไม่มีใครทำได้มีคุณทักษิณทำได้แต่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นและศรัทธาได้มากขนาดไหนนี่ไม่มีใครตอบได้หรอกเพราะว่ามันมันสูญเสียไปเกือบหมดแล้ว คนอื่นทำไม่ได้นะครับ คุณแพทองธารก็ทำไม่ได้ คุณภูมิธรรมก็ทำไม่ได้ นี่ท่านพิธีกรคิดอย่างนี้นะ เดือนมีนาคมนี่เขาจะมีการเลือกตั้งกัน
อ้อ ใช่
ถ้า เขาอัดเอาเสียงคลิปอังเคิล ไปประกอบกับเสียงของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่อ่านคำวินิจฉัยในวันนั้นแล้วก็ให้ประชาชนทั่วประเทศฟังเนี่ย มันมันใครจะไปเลือกพรรคเพื่อไทย
แสดงว่าพรรคเพื่อไทยนี้แก้เกมนี้ยากมากที่จะฟื้นฟูขึ้นมา
ผมมองว่าเขากำลังพยายามรักษา จำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือตามข้อมูลที่ผมได้ข้อมูลลับเขานะ เขาต้องการรักษาหนึ่งร้อยที่นั่งไว้ให้ได้
อ
เขาเขาตีตัวเลขไอ้ที่แกนนำเสื้อแดงมาโม้ว่าสองร้อยโม้
ื ม
<laughs> โม้จนเหม็นขี้ฟันไปหมดคือจริงๆแล้วนี่เขาต้องการจะรักษาไว้แค่หนึ่งร้อย แต่ที่เรามองนี่ ครึ่งร้อยจะได้ไหมนี่ตอนนี้คือตั้งข้อสังเกตเนี่ยว่าห้าสิบเนี่ยจะถึงไหม อืมเนื่องจากอะไรนะเนื่องจากว่าสสที่ย้ายออกเนี่ย
อืม
วันนี้นี่เริ่ม เห็น มากที่สุดก็คือเอางี้อุบล ศรีสะเกษสุรินทร์ สามจังหวัดนี้นะครับ มีสามสิบ ที่นั่งนะ
โอ้
อุบล ศรีสะเกษสุรินทร์เกือบสามสิบเลยยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเอาตีกลมๆก็คือสามสิบ
ครับ
สามสิบเนี่ย ใครลงพรรคเพื่อไทยสอบตกหมด
อืม
แล้วก็อยู่ในพื้นที่ไงครับไอ้สสผู้หญิงที่เขาเรียกแกว่าฉายากีกี้ก็รู้ไงเขาถึงย้ายไงคือยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะเพราะชาวบ้านไม่เอาเลยนะชาวบ้านที่สุรินทร์ไม่เอาพรรคเพื่อไทยชาวบ้านที่ศรีสะเกษไม่เอาพรรคเพื่อไทยชาวบ้านที่อุบลก็ไม่เอา
อืม
นี่มันสามสิบแล้วนะครับ แล้วก็กระเดียบออกมาอีกภาคอีสานอีก อีสานตอนนี้กระแสเพื่อไทยนี่ตกต่ำมากเลย ไม่รู้จะไปหาเสียงยังไง
ครับ
คือผู้ใหญ่ที่เป็นสสเก้าสมัยสิบสมัยนี่คุยกับผมนี่เขาบอกว่าโอ้แบกไม่ไหว หมายความว่าเอาพรรคไปหาเสียงนี่แบกพรรคไปหาเสียงแบกไม่ไหวต้องสลัดออก
มันเป็นภาระ
ครับมันเป็นภาระตอนนี้ซึ่งคุณทักษิณก็จะต้องใช้เวลาที่เหลือสมมติออกเดือนธันวาใช่ไหม ถ้าออกเดือนธันวานะ อ่าคือมีพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไปแล้วคุณสมบัติของคุณทักษิณก็ได้โทษต่ำปีออกหมดอยู่แล้วเนี่ยฮะในโอกาสวันพ่อแห่งชาติเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็ต้องใช้เวลาเดือนธันวา เดือนมกราเดือนกุมภาเนี่ย สามเดือนนี้เนี่ยเร่งเต็มที่ เพราะ ประมาณกลางกลางเดือนมีนาหรือปลายมีนาก็เลือกตั้งแล้ว เวลาของคุณทักษิณมีอยู่แค่นี้แหละในการรักษาจำนวนผู้แทนราษฎร
อืม
ของพรรคไว้ให้ได้มากที่สุดและจะสูญเสียอย่างหนักก็คือจะแพ้ในภาคอีสานอย่างหนักเลย
ครับ ทีนี้ศัตรูอันดับหนึ่งของคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยก็คือพรรค คือคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาจะล้างแค้นหรือว่าล้มคุณอนุทินยังไงฮะ ในความคิดของพี่ไทกรนะครับ
คือหลังจากที่ มีอาการผิดสังเกต ผิดสังเกตก็คือมีใครบางคนไปบอกให้สสพรรคเพื่อไทยไปถอนเรื่อง ออกมาจากท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทา
อือฮึ
ผมก็มองว่าเขาน่าจะเล่นเกมปณีประนอม ไอ้ที่บอกว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงปลายเดือนกันยาหรือต้นเดือนตุลาเนี่ยเพราะว่าสมัยประชุมมันจะถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ แล้วก็จะปิดสมัยประชุมไปเลยสมัยประชุมหน้าเนี่ยก็ อภิปรายไม่ได้ มันก็จะเหลือเวลายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงแค่เดือนตุลาเท่านั้น
อืม
เมื่อผมเห็นอย่างนี้ผมก็ดูทรงว่า ไอ้ที่ต้องใช้ชื่อสสหนึ่งร้อยคนน่ะหนึ่งในห้า เพื่อลงชื่อยื่นอภิปราย รัฐบาล อนุทินทั้งคณะนี่ผมว่าชื่อมันจะไม่พอ ต <laughs> อนนี้ผมมองในชื่อจะไม่พอ ท่านพิธีกรต้องคิดแบบคณิตศาสตร์ทางการเมืองนะ วันนี้พรรคเพื่อไทยมีอยู่ร้อย สี่สิบสอง
อือฮึ
ร้อยสี่สิบสองเสียง ถ้าห้าสิบ เสียงไม่ลง ไม่ลงชื่อมันก็จะเหลืออยู่เก้าสิบใช่ไหมครับเก้าสิบนี่ยื่นอภิปรายไม่ได้นะ จะไปขอให้พรรคประชาชาติลงเหรอ
เออ พรรคประชาชน พี่พูดผิด
ไม่พรรคประชาชนไม่ลงอยู่แล้ว
เออ
พรรคประชาชนไม่มีวันลงชื่อเพื่อยื่นอภิปราย
เออๆ ๆ อ๋อ ครับ
รัฐบาลอนุทินเพราะพรรคประชาชนต้องการที่จะรักษารัฐบาลอนุทินไปจนถึงวันยุบสภาในกลางเดือนกุมภาพันธ์
อืม อ๋อ เพื่อแก้รัฐธรรมนูญ
สี่เดือนไงครับสี่เออสี่เดือนครับเพราะเขาต้องการได้ประชามติทำไมต้องสี่เดือนเพราะเขารอว่าไอ้
โอเค ครับ อ้อ
กฎหมายประชามติที่รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนี่ว่าจะให้ประชามติก่อนหรือหลังอะไรพวกนี้นะครับที่รอกันอยู่เนี่ย นี่พรรคประชาชนไม่ลงชื่อยื่นอภิปรายแน่นอน
อ้อ ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ลงชื่อ
อ้าว
พรรคประชาธิปัตย์อ้าวรวมไทยสร้างชาติตอนนี้มาอยู่กับรัฐบาลหมดแล้ว
อ้าว เหลือ สามคน
กึ่งหนึ่ง อ่าไม่
เหลือ สามคนคุณพีระพันธุ์
ก็ครึ่งครึ่งเออครึ่งหนึ่งเนี่ย ได้ตำแหน่ง เอกนัฏพร้อมพันธ์ตอนนี้จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแทนคุณพีรพันธ์ ขึ้นมาครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะเรียกประชุมใหญ่กันแล้วเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทน คุณพีรพันธ์ก็จะ ยุติบทบาททางการเมืองไปเนื่องจากท่านยังมีคดีอยู่ปปชสามสี่คดีนะครับไอ้ที่แจ้งหุ้นอะไรพวกนี้นะนี่เอกนัฏเอกนัฏก็ลงคะแนน ให้คุณอนุทิน เป็นนายกใช่ไหมเพราะฉะนั้นรวมไทยสร้างชาติไม่มาแล้ว
อืม
ไม่ลงชื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์งดออกเสียงเนี่ยนะครับ คือคือพวกนี้เขานกรู้นี่อีกหกเดือนก็เลือกตั้งแล้วนี่ ทำไมจะต้องไปเป็นศัตรูกับพรรคภูมิใจไทย
อืม
เพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ ไม่รู้จะลูกผีลูกคน ดังนั้นนี่ถ้ามีสสพรรคเพื่อไทยประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ คนไม่ยอมลงชื่อ เพื่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอนุทิน นั่นหมายความว่าในสมัยประชุมนี้จะไม่มีการอภิปราย และผมเชื่อว่าเกมจะออกอย่างนี้
อืม อ้าว แล้วขอประชาชาติอะฮะ เขาจะให้ไหมฮะเขามีเก้าเสียง
ประชาชาติมีอยู่เก้าคน เก้าคนสมมุติว่าเพื่อไทย
อ๋อไม่พอ
เจ็ดสิบ คนลงชื่อรวมประชาชาติเก้าคนมาลงชื่อมันก็ได้ไม่ถึงร้อยไง
อืม อ่ะ
ผมผมว่าสสพรรคเพื่อไทยไม่มีทางที่จะร่วมกันลงชื่อได้ ถึงหนึ่งร้อยชื่อแน่นอน
อืม แสดงว่าเกมที่เพื่อไทยจะล้มคุณอนุทินก็เป็นไปไม่ได้
คือคุณภูมิธรรมแกบอกแล้วตอนนี้พวกผมก็จะมุ่งหน้าเตรียมการเลือกตั้งคือแกก็อ่านออกเหมือนผมเลยว่าอ้าว ถ้ายิ่ง แกพูดก่อนที่วันที่คุณทักษิณจะถูกศาลสั่งไปติดคุกนะแกพูดเมื่อวันจันทร์ หรือแกบอกว่า ขณะนี้เตรียมการเข้าสู่การเลือกตั้งขอให้ได้เลือกจริงแกพูดอย่างนี้นะแกมันเหมือนเยาะเย้ยว่ากลัวว่าอนุทินจะไม่ยุบสภาแต่คุณอนุทินยุบสภาแน่เพราะ นักการเมืองเขาไม่ต้องการที่จะมี ภาพลักษณ์หรือถูกตีตาว่าตบัดสัตว์เพราะมันเดินเดินต่อยากเมื่อรับปากแล้วก็จำเป็นต้องทำ อย่างนั้นนี่เกมนี้ผมจึงไม่ได้วิตกกังวลอะไรว่า เพื่อไทยจะ จัดการคุณอนุทินเพราะโดยสมการทางการเมืองจัดการไม่ได้ เหมือนเหมือนท่านพิธีกรเป็นรัฐบาลอยู่ พอเริ่มเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะแค่ว่ารวบรวมอำนาจได้ พอสถาปนาอำนาจได้อะไรที่มันเคยยุ่งยากมันก็จะง่ายเขาเรียกว่าอยู่ในการควบคุมแบบเบ็ดเสร็จ
อืม
พรรคเพื่อไทยเขาก็ต้อง จะพยายามไปทำทำไมเมื่อทำแล้วมันไม่ชนะเขาก็เก็บพลังงานไว้เก็บแรงไว้แล้วก็เพื่อไปสู้การเลือกตั้งไง
ข้างหน้า เอ่อ
ครับเขาเขาทุกคนจะเอาข้างหน้าหมด
การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะชูใครเป็นแคนดิเดตฮะพี่พี่ไทกรพอจะมองออกไหมฮะ
เออ คุณทักษิณก็คงจะต้องเอาตระกูลชินวัตรอีกนั่นแหละ แต่ว่าคงไม่ใช่แพ้แต่แต่ด้วยความรู้สึก ของผมและก็ข้อมูล จากภายในพรรคนะ อุ้งอิงเนี่ยหรือแพทองธารเนี่ยอยากจะอยากจะล้างตา อ่ะแค่แค่อยากจะล้างตา คือคนที่มีความรู้สึกแค้นในสถานการณ์มีอยู่สองคน คนหนึ่งก็คือคุณทักษิณแค้นที่ตนเองมาตกอยู่ในมุมอับอย่างนี้นี่ต้องอยู่ในคุกเนี่ย ไม่ใช่เขาจะมันไม่ได้ไปติดคุกเพื่อความบันเทิงนะครับ
อือฮึ
<laughs> ไปติดคุกจริง ไม่ใช่ว่าติดคุกเพื่อความบันเทิงไม่ใช่นะแล้วคนที่สองที่แค้นก็คือเอ่อแพทองธารนี่แหละ สุดท้ายแล้วนี่แพทองธารจะขอครอบครัวขอล้างตาอีกถ้างั้นลาออกจากหัวหน้าพรรคไปแล้ว
แพทองธารเขามีสิทธิ์ลงได้เหรอคะเขาโดนข้อหาจริยธรรมอยู่อะครับ
หมายถึงว่าเขาอาจจะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมดูลักษณะว่าเขาเนี่ยอยากจะล้างตาเขาเขาอาจจะนำทัพนะแต่ว่าอาจจะเสนอแคนดิเดตคนอื่นในตระกูลชินวัตรก็ได้แต่เขาต้องการจะนำทัพเพื่อชนะ
โอ้ เป็นคนหาเสียง เป็นผู้นำหาเสียง
ครับ
โอเค
ครับ
มีโอกาสที่จะเป็นคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ไหมฮะ
อืม
น้องสาว
ไม่ถ้าจะถ้าเป็นเยาวภาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยน่าจะออกมาทางตระกูลชินวัตรมากกว่าเพราะมันต้องมีซึ่งก็ไม่อยากทำให้ท่านพิธีกรตกอกตกใจนะสุดท้ายอาจจะมาลงที่พานทองแท้ก็ได้
ก็ดีฮะ ชอบ เราอาจจะมีนายกรัฐมนตรีสายปาร์ตี้อะฮะ ชอบ
<laughs> ครับก็พานทองแท้ยืนยันเนี่ยเขาพร้อมเป็นนักการเมืองตั้งแต่ที่เกิดเป็นลูกของคุณพ่อทักษิณแล้วไง
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไทกร พลสวัสดิ์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ก็ เออ ก็สนับสนุนนะฮะ เอ่อ คุณโอ๊คนะครับ มาเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า เอ่อ ถ้าคุณ เอ่อ โอ๊คมาลงจริงเนี่ย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะขอตัดสินใจนิดนึง อาจจะยอมลงให้ในคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ขำๆ เพราะยังไงคงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยมาถึงจุดต่ำสุดที่สุดแล้วนะครับ มัน มัน มันยากอะฮะ ข้อหาที่เจอคือข้อหาขายชาติเนี่ย มันล้างไม่ออก แล้วก็คลิปของคุณแพทองธารเนี่ย มัน มันชัดเจนมาก แล้วก็ที่สำคัญคือตระกูลทักษิณกับตระกูล เอ่อ คุณเซนเนี่ย เขาก็มันแยกกันไม่ออกอะฮะ มันเรื่องพวกนี้เนี่ย แล้ววันนี้คนไทยมันตาสว่างกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทักษิณคงไม่สามารถที่จะหลอกได้ครับ ยกเว้นไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ยังชอบคุณทักษิณอยู่เนี่ย คาดว่าอีกไม่นานมันคงจะเป็นบัวพ้นน้ำแล้วนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ กับรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ